คุณผู้ชมคะตอนนี้เพจดังหลายเพจไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเกรียนดาว8แฉกหรือเพจที่ตรวจสอบสังคมมีการโพสต์อักษรย่อเป็นอักษรย่อชื่อทนายดังที่ชอบออกสื่อมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมาพาไปดูเพจบิ๊กเกรียนอย่างนี้บอกว่าบิ๊กเกรียนโพสต์บอกว่าคิดเล่นๆถ้ารายการถอดทนายรอเรือนอหนูรอเรือกอไก่พอพานเหมือนอักษรย่อคุณผู้ชม
อา
อยากให้ทนายแก้วทนายวิทูลเก่งงานทนายสายหยุดบุญเพ็งบุญชูทนายเจมมาเสียบแทน
ๆครับ เดี๋ยวก่อนนะถ้า
พอโพสต์แบบนี้ทุกคนก็
รอเรือนอเณรรอเรือกอไก่พอพานเนี่ยปุ๊บคือมันเหมือนชื่อเลยถูกไหมล่ะ
ค่ะถามว่าทำไมเพจดังโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาแล้วก็เพจ ทางเว็บไซต์ค่ะเป็นเว็บไซต์ของสภาทนายความ
ครับ
มีการโพสต์ข่าวแบบนี้ออกมานี่คือเว็บไซต์ของเขาแล้วข่าวนี้ลงวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองโดยระบุเอาไว้ดิฉันขอสรุปคร่าวๆนะคะก็คือสภาทนายความมีมติเป็นเอกฉันท์ลบชื่อทนายความออกจากสื่อรายหนึ่ง ลบชื่อทนายความที่ชอบออกสื่อ นี่หลังจากสอบสวนข้อมูลชัดเจนว่าพฤติกรรมผิดมรรยาทร้ายแรงกรณีที่ลูกความจ้างให้ดำเนินคดีเกี่ยวกับการทรงเจ้าสื่อวิญญาณฐานร่วมกันฉ้อโกงแต่กลับแก้เป็นคดีละเมิดอำนาจศาลซึ่งลูกความมีการขอเงินค่าจ้างคืนและไม่ยอมคืนแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ร้องเรียนช่วงปลายปี 2564 จากผู้เสียหายรายหนึ่งซึ่งถูกหลอกในคดีเกี่ยวกับ การทรงเจ้าเนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้มีรายงานออกมาตามข่าวจากหน้าของเว็บไซต์เขา โดยเป็นการแถลงนะคะจากดร.พีรพัฒน์ฝอยทองซึ่งเป็นโฆษกสภาทนายความก็บอกเลยว่าเรื่องนี้พอมันมีความผิดแล้วก็ได้รับการร้องเรียนมาก็เลยมีการตรวจสอบค่ะ โดยพฤติการโดยรวมนั้นคณะกรรมการบริหารของสภาทนายความเห็นว่าการกระทำนั้นส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชนและเกียรติศักดิ์ของวิชาชีพทนายความจึงมีมติเอกฉันท์ลงโทษลบชื่อทนายความผู้นี้ออกจากทะเบียนทนายความตามพระราชบัญญัติทนายความพุทธศักราช 2528 มาตรา 52 วงเล็บ 3 เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆนะพอเพจดังโพสต์แบบนี้ตัวย่อรอนกกพอะไรแบบนี้ต่างๆนานาแล้วก็ชอบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยเราจะนึกถึงไม่กี่คนหรอกค่ะ
ครับ ใช่
บิ๊กเกรียนโพสต์แบบไม่แน่นะเผลอๆบิ๊กเกรียนจะไปเสนอหน้าเสียบพิธีกรแทนอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งเพจดาว8แฉกบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนี่ลือนายนมเย็นถูกปลดจากพิธีกรร่วมรายการหลังจากถูกลบชื่อออกจากทะเบียนตาช่างสุดท้ายกลายเป็นเสือติดปีกอะไรแบบนี้
อืม ครับ
เอาเป็นว่า เช้านี้ดิฉันก็มีโอกาสได้
ได้คุยเลยใช่ไหม
ยกหูหาเหมือนกันก็ ยังไม่ได้รับเอกสารใดๆนะคะสำหรับ
ครับ
ทนายที่ทางเพจบอกว่าชอบออกสื่อ
ก็เข้าใจในมุมของเขาแหละว่ามันคือสิ่งที่สะเทือนใจมากนะมันคืออาชีพของเขาเลยมันจบสิ้นแล้วประมาณนี้ถูกไหมล่ะ
เขาก็บอกว่ายังไม่ได้รับเอกสารใดๆแต่มีการแถลงออกมาผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างนี้ก็เดี๋ยวเขารอดูค่ะคุณผู้ชมก็ขออยู่นิ่งๆก่อนนะคะ
ครับ เดี๋ยวรอเจ้าตัวนะถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยออกมาพูดอีกทีหนึ่งแล้วกัน
รอเจ้าตัว ค่ะ